สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกับที่เกม LINE Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันกับที่ ID หลักนะ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาเปิดตู้ 7.5 ปีนะครับ ก็มีตั๋วประมาณ 30 ตั๋วนะ ผมจะมาเปิด 3 ครั้งนะครับ ก็ค่อนข้างจะไม่เยอะมากนะ แต่ว่าก็อยากจะมาเปิดหาสักหน่อยเนาะ เพราะว่าตัวของ ID หลักนี้ครับผมอยากจะได้ตัวของแซนลี่ช็อตกันหรือแซนลี่ดาวินชีแซนลี่หมากรุกนะครับ ก็อยากจะได้นะ ค่อนข้าง อยากได้มาก <laughs> เห็นคนอื่นเปิดแล้วอยากเห็นคนอื่นเปิดได้แล้วอยากได้บ้าง <laughs> นะครับ ส่วนพวกตัวเบาไฟเบาชุดดำนะครับผมก็ ใช้งานได้ดีนะ ใครที่เปิดได้ก็สามารถเอามาปั้นแม็กใช้งานได้ดีนะครับ เอามา combo และเนิร์ดนะ ตัวของบอสจระเข้มูนดุริยางก็เช่นกันนะครับ สามารถเปิดได้ตัวนี้เหมือนกันนะ มันก็มีนะครับ แล้วก็ใครได้มาสามารถปั้นแม็กได้นะครับ มันสามารถใช้งานได้ดีเลยแหละเป็น combo แบบ ปัจจุบันยังใช้งานได้ดีอ่ะ นะครับ แต่ผม มีแล้วนะครับผมมีหมดแล้ว <laughs> ขาดแค่ ตัวของเซลี่ดาวินชีแล้วก็ เซลี่หน้าไม้อยากจะได้มากๆเลยขอร้องละมาที่เหอะ คือเห็นคนอื่นเปิดได้นะครับเยอะก็อยากจะได้บ้างนะ มาตู้ไอ้รอบแรกนะครับ <coughs> จะได้หรือเปล่า <coughs> เสียงเป็นไรเนี่ย <laughs> ให้ตายเหอะ มานะครับผม มีสีเขียว2อันมันต้องมาแล้วครับผมปึ๊บ ตัวนี้ก็ เก็บไว้ก็ได้นะครับผมเอาไปใช้ใน หัวคอยอันนั้นได้สบายนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับผม ก็บราวบาร์บีคิวเนาะ โอเค มันเป็นตัว buff นะครับ แล้วก็ตัวป่วนเนาะมันใบศัตรูทะลุอมตะด้วยเนาะอันนี้ย่อยทิ้งเลย แล้วก็ย่อยทิ้งนะครับ ไซมอนก็ย่อยทิ้งนะ ผมไม่เก็บไว้ อันนี้ย่อยทิ้งเลยนะครับ โอ้โห รอบนี้ โอ้ย เซรีนั่นไม่มา เฮ้ยมาหน่อยดิเห็นคนอื่นได้นะอยากได้บ้าง ขอร้องละ วงการเอ๋ยวงการเกมฮัลโหล โอเคนะครับผม มาโผล่หัวมาแล้วก็พริบตาปึ๊บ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 ปากออกมาผมปล่อยของออกมามีสีเขียว3อัน จะได้ไหมสีเขียวปึ๊บปึ๊บอันนี้ใช้งานได้ดีนะ แต่อยากได้ เซนิช็อตกันนะครับ ขอร้องแหละ อันนี้ใช้ในโหมดอื่นเนี่ยนะ ถึงจะใช้งานได้ดี PVP ใช้งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแต่ลีกต้นๆใช้งานได้ดีครับผม อันนี้ย่อยทิ้งเลย มิโกะก็ แต่ก่อนใช้งานได้ดีนะ แต่ตอนนี้ใช้งานไม่ได้ดีแล้ว แต่ลีกล่างๆก็ใช้งานได้ดีนะ สามารถเอามาใช้ได้นะครับผม พิโก้นะครับ ย่อยทิ้งดีกว่า <laughs> อันนี้ผมเก็บไว้เป็นP100แล้วกัน โอ้ ออกมาบ่อยมากนะครับผม ผมเปิดแบบ อันนี้แบบอย่างน้อยมันต้องมา2ตัว โอ้ยมูลนักรบธนู โอเคอันนี้ก็ย่อยทิ้งนะครับ ก็เกลือนะครับผมไม่ได้แซลลี่ดาวินชีแซลลี่หมากรุกแซลลี่ช็อตกันไม่มาเลยขอโทษจริงๆนะคือเห็นคนอื่น แบบเปิดได้นะอยากจะได้บ้างขอร้องนะโอ้โห หมดคำจะเว้าแล้วฮัลโหล ขอร้องแล้วมาทีเถอะ มาแล้วครับผม รอบสุดท้ายกระพริบตาปึ๊บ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 นี่ผมคลายออกมาแล้วมีสีเขียวทั้งหมด4อันจะได้ไหมสีแดงมาเป็นอะไรเอ่ยปึ๊บ โอ้โห ย่อยทิ้งนะครับ โอ้โหอันนี้มาล่างอัลต้าแล้วยังจะมาล่าง8ดาวด้วยเหรอ อันนี้ย่อยทิ้งเลยนะครับผม ย่อยทิ้งเลยนะครับ ก็ใช้งานไม่ค่อยได้ดีหรอกไอตัวเนี้ย <laughs> เซลลี่เลื่อนหิมะนะครับ ก็หลีกล่างๆนะครับถึงจะใช้งานได้ดีนะ โอเคย่อยทิ้งเลยนะครับ โอ้ไม่มาโอ้จบแล้วนะครับ ไม่มาก็ ไม่มานะ <laughs> ก็ไม่ได้นะครับคนอื่นได้ <laughs> โอเคนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นกำลังใจให้นะผมไม่ได้ก็ ไม่ได้ ก็เล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับส่วน ของที่ตัวที่ผมได้นะครับตามนี้เลย <laughs> นี่เลยนะครับ ค่อนข้างจะใช้งานได้แค่ไม่กี่ตัวเนาะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวของธนู ผมมีประมาณ นี่นะผมกะว่าจะเอาเก็บไว้เป็น P100 อ่ะตอนนี้มีแค่ประมาณ5ตัวเองใช่ไหมหรือ4 5โอเคต้องการอีกตัวหนึ่งเพื่อจะ ให้มันปั้นเอา ruby 5 ruby เนาะประมาณนี้ ให้เป็นร่าง master เนาะ ร่าง master 8 ดาวนะครับโอเคเดี๋ยวเรามา PVP สักหน่อยแล้วกันนะ <laughs> โอเคนะมา เปิดไม่ได้ก็มาตี PVP เล่นแล้วกันนะครับ โอเคทีมนี้เลยนะครับค่อนข้างจะ <laughs> สบายเนาะผมขอเรียกทีม ตีทีมง่ายๆแล้วกันนะครับเพราะว่าทีมผมยังไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากเนาะก็ขอตีสักหน่อยแล้วกันนะครับคนไทยคนอะไรผมตีหมดแหละ <laughs> นะครับผม โอเคนะครับผมนี่ มาแล้วมาแล้วปล่อยตัวมาเลยครับผม ทีมผมค่อนข้างจะ ไม่แข็งแกร่งเลยแหละเพราะว่า ยังขาดตัว damage ธาตุไม้อะถ้าได้ แซลลี่ shotgun หรือแซลลี่ หน้าไม้เนี่ยมาก็คงจะดีเนาะเอามายิงพวกธาตุน้ำได้ง่ายๆอ่ะหลีกล่างๆเนี่ยธาตุน้ำเดี๋ยวไม่ใช่หลีกผมเนี่ยค่อนข้างจะ มีธาตุน้ำเยอะอ่ะ <laughs> ก็เลยจะสู้ยากนิดนึงอ่ะเพราะว่าผมมันเด่นเอลิสธาตุไฟนะครับ มันก็เลยแบบต้องหาธาตุน้ำแบบน้อยๆเอานะครับ แล้วก็เน้นธาตุไม้เยอะๆ เพราะว่าเราจะได้ให้เอลิสเนี่ยมีประสิทธิภาพเยอะแยะนะครับให้มันแบบชนะง่ายๆเนาะ <laughs> นะครับ อ่ะเนาะ ส่วนใครที่ดูถึงตรงนี้นะครับผมดูคลิปถึงตรงนี้นะก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ก็ดูผมตี PVP สักหน่อยละกันนะแล้วผมก็จะมาพูดเรื่องจัดกิจกรรมสนุกๆจากช่องผมนะครับก็เร็วๆนี้ผมจะทำการแบบจัดสักหน่อยละกันนะครับก็คือฉลอง500 Subscriber นะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่กดให้จนถึง500 Subscribe นะครับผมมาถึงครึ่งทางของ 1,000 Subscribe แล้วขอบคุณมากจริงๆนะครับ ผมจะได้รู้ว่า คนไทยเนี่ยก็มีน้ำใจมีคนใจดีเหมือนกันนะครับที่กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับผมขอมาก็กดให้นะครับคลิปนี้ผมขอบ้างแล้วกันนะครับก็กดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับส่วนกิจกรรมนะครับผมจะทำรูปแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมตอนนี้ผมได้ทำการคิดอยู่ว่าผมต้องทำยังไงนะครับก็ขอแบบเร็วๆนี้แล้วกันนะครับผมจะมาแจ้งชี้แจงแบบชี้แบบชัดแน่นอนอีกทีอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นวันไหนอะไรยังไงนะครับแต่ก็ จะพยายามให้เป็นแบบเร็วๆนี้แล้วกันนะครับนะก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมลืมบอกนะครับ มีจำนวนรางวัลก็คือ1รางวัลนะครับมูลค่า300บาทนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วน คำแบบชี้แจงอะไรต่างๆเนี่ยขอเอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะรายละเอียดต่างๆนะเกี่ยวกับกิจกรรมที่ผมจะมาฉลองนะครับ เนาะขอแบบคลิปหน้าแล้วกันนะ <laughs> คลิปนี้ขอมาแบบชี้แจงแบบเล็กๆน้อยๆจากช่องผมเองก็แล้วกันนะว่าจะมีกิจกรรมสนุกๆให้ร่วมเล่นกันทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกช่อง ผมเองหรือจะเป็นสมาชิกใหม่นะก็ขอบคุณนะครับผมต้อนรับยินดีต้อนรับเสมอนะมาเข้าร่วมเล่นได้ทุกเมื่อนะครับผม มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับผมยินดีต้อนรับเสมอนะสำหรับ สมาชิกใหม่นะครับผมสมาชิกเก่าก็เหมือนกันนะครับผมนะก็ขอให้ได้กิจกรรมในครั้งนี้ก็แล้วกันนะครับอันนี้คือแบบขอพูดก่อนแล้วกันนะ <laughs> นะใครแบบจะได้นะ ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับคำชี้แจงอะไรต่างๆรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับจะมาชี้แจงแบบละเอียดแน่นอนนะครับว่าให้ต้องทำอะไรยังไงนะก็คือตอนนั้นแหละคลิปนั้นแหละก็คือรู้แล้วว่าจะต้องให้แบบเล่นกิจกรรมแบบไหนนะครับก็รอดูคลิปนั้นได้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละก็อยากให้มาร่วมกันกิจกรรมเยอะๆนั่นแหละก็พูดไปเยอะๆแล้วนะครับผมนะอยากให้มาร่วมเยอะๆมากนะฮะเผื่อคุณจะได้นะ ยิ่งมีแบบร่วมเยอะๆผมก็ยิ่งภูมิใจนะครับผมอยากให้มีแบบบ่อยๆนะ ไม่แน่ผมก็อาจจะจัดฉลอง700 Subscriber นะครับนะเผื่อจะจัดบ่อยๆอะไรแบบนี้นะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ขอให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะโอเคเราพูดเยอะกันแล้วมาเดี๋ยวเรามาตี PVP กันต่อเลยกันดีกว่านะ รายละเอียดเดี๋ยวพูดไว้คลิปหน้านะครับจัดไปเลยมาปล่อยตัวมาแล้วนะครับ ก็อยากจะได้นะ ตัวของ Sandling Shotgun นะ เอามาใช้ตัว damage ธาตุน้ำธาตุไม้นะครับนี่พูดผิด <laughs> นะตื่นเต้นไปหน่อยนะครับ ที่จะได้ จัดกิจกรรมไม่ใช่ตัดปะโถลิ้นพัน <laughs> ใครที่ดูมาถึงแบบนาทีตอนนี้ก็ ขอคนละ1ไลค์หน่อยอะขอบคุณมากจริงๆนะครับ ที่แบบ ดูคลิปจนจบเนาะก็หวังว่าจะดูคลิปจนจบนะ นะครับขอจะเป็นอะไรที่แบบดีมากแล้วก็มีกำลังใจมากนะครับขอคนละ1ไลค์หน่อยนะ <laughs> นะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะ อ่ะก็รู้สึกว่าจะเป็นคลิปที่ผมเปิดได้โชคดีนี่แหละ <laughs> มีคนดูแบบเยอะมากนะครับผมไม่แบบว่าแบบไม่เคยจะว่าจะคิดถึงว่ามีคนดูเยอะขนาดนั้นนะ คลิปที่แล้ว <laughs> แปลกใจมากเลยแบบ คนดูแบบเยอะเฉยเลยนะฮะ โอเคเรามาดูกบในคลังดีกว่านะ ผมมีประมาณ14 อัน 14 อันแล้วนะครับผม ก็แล้วก็กบ hyper นี่นะครับผม โชว์สักหน่อยนะครับ นี่นะ ก็ถึงครึ่งทางแล้ว ค่อนข้างแบบจะปั้นแบบแสงมืด max เป็นตัวแรกได้แล้วนะครับสำหรับไอ้นี้หลักนะ ค่อนข้างเก็บมายาวนานนะครับ ก็ค่อนข้างเล่นมาแบบ ค่อนข้างแบบนานๆแล้วแหละ ผมเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วผมก็เลิกเล่นตอน collabo ไทกะนี่แหละอุลตร้าแมนนี่ครับผมผมก็หายไปค่อนข้างนานเนาะเกี่ยวกับเกมนี้ ผมกลับมาเล่นตอน collabo สลามนะ ประมาณนี้ที่ผมอยากจะบอกนะ ส่วนใครที่แบบอยากจะดูไอรีหลักผมเนี่ยว่าเป็นอะไรยังไงบ้างเล่นตอนไหนเนี่ย ใครสนใจอยากจะรู้อยากจะถามเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะ ก็คอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับผมว่าจะอยากให้ทำไหม <laughs> คือผมก็อยากจะอวดสักหน่อยนะครับผมอวดคมเกลือนะ <laughs> โอเค คลิปนี้ขอ bye แล้วกันนะครับ ขอ1ไลค์แล้วกด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันนะครับ ก็ขอกล่าวขอบคุณและสวัสดีครับ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมสนุกๆจากช่องทางผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย